ในมือก่อนนี่ข้าเจา้าอ่าอยู่อ่าเมื่อกลื่มนะประสมเนาะนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวตั่งสูบน้ำเลยไปเฮ็ดน้ำตัวเของประเพณีคนสารจังสีเลยเนะาะต้องผสมเนาะ อีกกลักวิธีบาดเพลินนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอาหมู่บ้านกระดอนเนาะธรรมสมเนาะบอลทิวาอ่าส้อมมุ้ย่โอ้ตุ๊กอาจจะเป็นบอลที่ว่าเขาจาส้อมมุ้ยส้อมออกกำลังกายเนาะธรรมสมเนาะยามแรงเนาะว่ยามเศร้าเนาะนักท่องเที่ยวมาจากอ่าสวีเดนเนาะธรรมสมเนาะมาเที่ยวในหมู่บ้านกระดอนเนาะธรรมสมเนี่ เอาส้นเท้ากระตูสุบกอกน้ำตั้มน้ำพี่น้องตั้มสินหรือว่าตั้มทอผ้าเนาะพี่น้องนะเห็นปะอ้ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนานะว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีตอนรับก็บสู้ซอก บาวโกสนบสซอปปลาวอีกครั้งเนาะเป็นหนองเนาะอันนี้เองบาวโกก็ได้มีโอกาสได้เดินทางทางหู่บ้านกันดอนชวนเผากะตูเนะาะธรรมผสมบรรยากาศเมื่อนี้ก็อีเนาะมาบึงวิธีห้องเศร้าบาทเนะทาะธรรมบสมเนาะบอกในและแงนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างดีเลยในมือก่อนนี้ข้าเจ้าอ่าอยูอ่า เมืองกระลึมท่านประสมเนาะชาวบ้านอยู่ในเมืองกระลึมแต่ว่าข้าเจ้ามาง่ายในปีอ่าพูดนะฝรั่งท่านประสมเห็นบ่โอลฝรั่งมาเที่ยวเมืองกระโดดเนานะท่านประสมเนาะออ๋ตมาล่อสมเดี๋ยวบาโกสิย่างตามเขาเลยท่านประสมเลยนี่มาล่อสมวิธีชาวบานนะ้านเนาะท่านประสมเนาะ ในละแวเนี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าฮับนักท่องเที่ยวจากเมืองอื่นแขวงอื่นเนาะตารมสมเนาะนี่เป็นค่อนข้างดีเลยโอ้บอกเลยว่าวิธีนี้ที่ดีที่สุดเนะาะรรมสมนเนาะข้าตากเข่าตากน้ำตาม อาแผ่นดินเลยนะธรรมบรมเนทรหรือว่าตามดินเลยโโอ้หสุดยอดหลายธรรมบรมเจ้าตากเขาตามอ่ากลางบ้านเลยธรรมบรมเนาะนี่เห็นบ่ตากเขาไปจังสีเลยนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวบาบานกันนอน โอ้กวนเอกลักษณ์ของบ้าทน,นะท่ับสมศ์เนี่ย,น,น,น,ยนั่งทานบานอยู่กับป้าม่านนี่เลยท่ับสมศ์เนี่ยเห็นบ่เข่าเข่าหน้าหรือเข,ข,ข่าให้เน,เนี่ยเข่าให้บ่มบ่เข่าให้เนาะท่านผู้ชมเนาะพี่เข่าให้เขาเจ้าจะตากเป็นยังสีเลยเป็นวิธีเนาะยำเทียง ยามาข้าเจ้ามาตาเขาไม่ได้ไปใส่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบะมันตดนี่น้ำส้มมันตดนอนนี่ยเนาะมันตดนี่นักท่องเที่ยวหลยเนาะข้าเจ้ามาเที่ยวในอ่า บาดแกนดอนทำสมนมเนาะบบนี่ก็เป็นวิธีของชาวบ้านก็ว่าได้เนาะเป็นอีกอีกกันษลักหนึง่งจะมามาท่องเที่ยวโอ,โอ้โหพระเจ้าเห็ดอันนี้ทำสมน์เนี่ยขับไหล สารแบบอย่างดีเลยตักโอ้โหของประเพณีเนาะธรรมสมเนาะในมูบัติกันดอนโอเค อิกของก็เป็นนี่ม,<า>มันจะเห็ดแบบนี้เลยสินยนลาลาบคาลาตนมัสสุพี่เศรษบุญมาในปราเถ่า อันธุ์ชารจังสีเลยเนะาะธรรมสมเนาะเอก,กลักวิธีบาดเพิ่นสุดยอดลายไบ้ว่าเอก,กลักษ์พระเจ้าจะเอด็ดงานบุญเนะาะธรรมสมเนาะตามที่หูมาบึ่งสัญ,ญลักษณ์แบบนี้งานบุญงานศิลเนาะ Này, làng này, 3, phần. Thiều, ở và nên dù còn lắng này chán chi phần nắp tung theo nắp tung thiệu tàng thiện thiệt và thiện nóng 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 ตอิดของประเภทนี้ชุดอาไร <c oughs> เซเทตบุญบ่ะอ๋อสูบนำธผร,รมสมเห็นบ่ะเซเตฮีดป่ะ,ปะ,ปะพะทออต้องสูบนำเฮดนำเนาะมสมเนาะ ยอดหลายเลยนักท yeah. ่องเที <sh> ่ยวมาเที่ยวชมอาหมู่บ้านกันดอนเนาะสมบูรณ์เนาะบอกบอกเลยว่าอ่าอีกของปุพี่นี่ที่ว่างดงามที่สุดสบายดีเด้อเดย โดยแม่แหละยูทูปยูทูปเปย์ยูทาแตงแมนกระมามาตลอดเลยทางไหนมาตลอดแมนลงยูทูปมาถ่ายวิธีอาเบ้าโกสนบทสปปลาเห้าโดยโดยแม่แหละมาถ่ายวิธีวิธีชาวบ้านเป็นภาษาล้าเหรอละไทยไทยได้ภาษาลาวชาไทย นักท่องเที่ยวมาจากอ่าสวีเดนเนาะธรรมสมเนาะมาเที่ยวในมูอบ้านกระดอนเนาะธรรมสมนี่เป็นวิธีชาวบ้านในอ่ชอนาชนเผากระตูเนาะธรรมสมเนาะบอกเลยว่าค่อนข้างอากาศค่อนข้างมัอนี่ดีแห้งเนาะธรรมสมเบื้องข้าเจ้าตากอ่าอันนี้เลยแปลว่าตากตาม กลางบาทเลยเนาะโอ้ถูกกาดมณิกรดีท่านผู้ชมอากาศแดด,ดแห้งเนาะนักท่องเที่ยวพ่นมาเที่ยวมาชมบรรยากาศแต่ว่าชมหม,มู่บ้านท,ที่มีเอกลักษณ์ของข้อบาทนาะท่านผู้ชมเนาะในแขวงซี่กองนักท่องเที่ยวพ่นมาจากประเทศสวีดเดนพอนะมาเที่ยว แต่ว่าบอกกูเองก็บัางเอิญน,นะมาเจอเขาอยู่ที่บ้านกันดอนเนาะตัผสมเนาะก็เลยมาพูดกุยจักเล็กหน่อยเนาะตัผสมเนาะเป็นอีกค่อนข้างที่ว่าสัญลักษ์หนึ่งเลยเนะาะแต่ว่าจะให้ดีนี้จะบ่อยทางผ่านผ่านมาเบอนะรนะ์นี้เนาะตับผสมเนาะนี่ตัผสมบอกว่ากวน วันเอกลักษณ์ของชอนเผ่ากระตูในหมู่บ้านกันดอนสุดยอดหลายท่านผู้ชมสมค่อนข้างดีเลยเอกลักษณ์ของชอนเผ่าเนาะแบบนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเออโทษบางกนเองก็ถ่ายมาหลายครั้งเนาะอ่ากวนบ้านกันดอน เอาโกะกับไายแล้วนี่เลยเส้นทางออกไปทั้งเมืองท่าเตงแล้วก็แข้งสี่กองนะท่านผู้ชม,มเนะาะตัวก็จะเลาะลาวลาวไปเลยเนาะท่านผู้ชมนี่เมื่อก่อนนี้อ่าชนเผ่ากระตูนี่อยู่ในเมืองกะลุมแต่ก็ใหญ่มาอ่าอยู่เมืองท่าเตงในปี2001เนาะท่านผู้ชม หลังจากนั้นขาเจ้าจึงตั้งอ่เจ้าอาบ้านกระดอนใหม่นี่เป็นหันขาเนาะธรรมสมเนาะหันขาหันขาหันขายหันขายขนมข้าวต้มอะไรๆธผรมสมเลยอ่าฮ่าฮกาโขายขนมข,นมข,นมขนม้าวต้มในหมู่บ้านเนาะอ่าบ้าโกเลาะมา่าในการในเจอหลายสิ่งหลายอย่างเนาะธรรมสมเนาะแต่ว่าที่บ้าโกแปลกใจธรรมสมเ่ยมองเลย น่าจะเป็น hmm. บ oh, oh, pues mm ่อนที่ว no, well ่า nah. อ่าซ่อมมวยแม่บ่นี่โอ้โตน่าจะเป็นบ่อนที่ว่าเขาเจ้าซ่อมมวยซ่อมออกกำลังกายเนาะท่านมเนาะยามแรงเนาะว่ายามเช้าเนาะนี่บอนนี้เลยนี่เขาเจ้าเอากกกล้วยมาแล้วก็อมมาตหรือว่ายังนี่แหละทํายาไๆ่ทันดขนมนี่บ่จะได้แล้วบ่ได้ตัวใหม่บ่เอา

เหนียวส้อมม้วยไหมๆเหมืนอนกันเหรอเหนียวເ้อมม้วยหรือว่าบ่อนที่กระเจ้าออกกำลังกายย่างย่ามๆนะต้องส่งหรือว่ายามเล่ง ตำสินเนาะตำคายบอลเลยว่าตำคายบอลเลยว่าตำหนุงเองตำคายก็ได้ตำหนุเองกะงานอันนี้เนาะเป็นงานเป็นงานใจเย็นไหมเนาะแใจหว่อนเราตำพิดศาสตร์งานละเอียดนี่แหละพิธีของชนเผ่าเนาะทำสมเนาะข้าเจ้าจะตำสินยามวาง อืมยางบางม,มันตำ่ำบางที่หากในยาทางทางไท <c oughs> งยในยาไล่นี่ไล่ยายไามทำให้ไม่เท่าไม่ยาไล่ครับสุดยอดเลยลิดรายละเอียดคือว่าสุดยอดตำ่ำมคายพื้นหนึ่งเท่าไหร่ห้าแสน แสนหกแสนแสนหกแสนเนาะเป็นละพันบาทเป็นละพันชาชนเผาประตูทำประสมมาตำชินว่าท่อผาบอ่ะเติมแห้งสุดกรอบนะครัเสียงดังมวนแล้ว เอาส้นเอกระตุ้วซุปกอกน้ำตำน้ำพี่น้อาตำสินหรือว่าตำทอฟ้าเนาะพี่น้องนะเห็นบ่โอ้ถแล้วเป็นตำคายป่ตำคายตำใสเองคายก็ตัมใส่เองคายน้ำพื้นหนึ่งจะกิบ หกแสนหกแสนเป็น <ลง S 1> หนึ่งหกหกแสนมันมีซองพื้นอ๋อนี่ซองพื้นมาไหนเลือพื้นเดียวซองซองพื้นอ,อ๋อประมาณอยู่เล่าเล่าประมาณอยู่อ่ะพันกว่าบาทเนาะทำสมเนาะนี่นะโอ้ถูกลายงานขนาดทำเองยอดลาย,ยนะสูกโกโกโกก<ข>าก <ขา S 1> เลย นี่ยแหละพึ้นเผาเนาะนะทำมาสมพึ้นเผาสาวกันีน่ทำมาสมได้เบิ่งเนาะ,ะทำมาสมนี่แหละอ่ามื่อนี้ยบากูก็ได้มาเลาะอ่าเบิ่งวิธีชีวิตของชาวบานะ้านเนาะทำมาสมเนาะอยู่ในหมู่บ้านกันดอนเมืองทาแตงแขวงเสืกองเนาะบรรยากาศแกรดีดีมื่อนี้ก็ได้เห็นอ่านักท่องเที่ยวคนจากสวีเดนเนาะ มาเที่ยวมาชมบรรยากาศในว,ว่ามาชมวิธีของชาวบ้านในอ่าบ้านกระดอนเนาะตาองมาชมเนาะและเองเบลโกเองก็บังเอิญมาบ้านกระดอนคือกันเนาะก็เลยว่ามาทานไทยเพิ่นเด็กๆได้น้อยเนาะตาองมาชมเนาะแล้วก็อีกอย่างก็บเบลโกวกว็ได้ถ่ายอ่าวิธีชีวิตการตําทอผ้าน,นี่แล้วก็มาเบิ่งวิธีชีวิตของชาวบ้านเนาะตาองมาชมเนาะในหมู่บ้านกระดอน คลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างไรเนาะครับชมเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกูสนบุตรสอปปุกลาวเนาะสำหรับคลิปนี้ขอเข้าเข้าาสบายดีเนาะท่านชมแล้วเจอกันอีพีหน้าเนาะไปไปเดี๋ยวเจอกันอีพีหน้าท่านชมเอ้ย